สวัสดีค่ะ วันภาษาไทยแห่งชาติวันที่เรารำลึกถึงความสำคัญของการใช้ภาษาไทย ภาษาประจำชาติที่เราใช้กันด้วยความเคยชินทำให้บางครั้งอาจจะเผลอไผลใช้ผิดไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับการรักษาและการใช้ภาษาไทย เรียกได้ว่าทรงเป็นต้นแบบของการใช้ภาษาไทยค่ะ
เราทราบดีว่าพระเจ้าอยู่หัวท่าน เสด็จพระราชสมภพที่ต่างประเทศทรงเจริญวัยที่ต่างประเทศแล้วก็ ทรงศึกษาที่ต่างประเทศ แต่ว่าเมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์แล้วก็เสด็จกลับมาอยู่เมืองไทยท่านก็ทรงสนพระทัยภาษาไทยเป็นอย่างมากท่านรับสั่งว่า ไทยเรามีเอกราชมีภาษาของเราเองมีตัวหนังสือซึ่งคิดค้นขึ้นเอง ทรงย้ำถึง หนึ่งไทยเรามีภาษาของเรา ภาษาในโลกนี้ประมาณมีอยู่ประมาณ 3,000 นะแต่ว่า ชาติที่มี อักษรของตัวเองมีอยู่ประมาณ100 กว่า เราเป็นประเทศหนึ่งในจำนวนนั้น เรามีโชคดีที่เรามีภาษาเป็นของเราเองอันนี้นะท่านย้ำตรงนี้ สำหรับคนทั่วไปที่บอกว่า จะใช้ภาษาได้ดีอย่างไรนั้นก็คงจะต้องสรุปว่าอย่างนี้ หนึ่งอ่านให้มาก อ่านให้มากและอ่านหนังสือดีๆพระราชนิพนธ์ที่ทั้งทรงแต่งเองและทรงแปลมาเนี่ยเราจะเห็นว่าการใช้ภาษาของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างที่สองฟังให้มากฟังคนที่พูดเก่งๆแล้วก็ ฟังแล้วก็จับใจความอะไรต่างๆอย่างที่สามก็คือหัดพูดในชีวิตประจำวันนี้พยายามพูดให้ถูกต้องแล้วถ้าเราจะเขียน เราก็ต้องหัดเขียนให้ถูกต้องอย่างที่พระองค์รับสั่งไว้ว่าการใช้ภาษาต้องให้ถูกต้องทั้งในวิธีเขียนวิธีอ่าน และการนำไปใช้ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราใช้ภาษาได้ถูกต้อง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยการเปลี่ยนแปลงของภาษาไทยเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนชาวไทย รักและหวงแหนภาษาไทย อนุรักษ์ภาษาไทยด้วยการใช้ภาษาไทยสื่อสารให้ถูกต้องนะคะ อ่านเขียนถูก พูดชัด และวันพรุ่งนี้ 29 กรกฎาคม วันภาษาไทยแห่งชาติค่ะ มารู้รักภาษาไทยกับสื่อสารไทยค่ะ